สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกล้องโอ้โหนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Monster Hunter Rise Sunbreak นะครับ โดยวันนี้เราจะมาพูดถึง build ดาบใหญ่ที่ผมใช้กันนะครับ โดย build นี้ก็คือ build ดาบใหญ่ที่มีทั้งโฟกัสแล้วก็ Offensive Guard นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยก่อนที่จะมีมาของ patch ล่าสุดที่ทำให้มี Curio Augment เนี่ย เราไม่สามารถใส่โฟกัสกับ Offensive Guard ได้ใน build ทั่วไปนะครับ ไม่ใช่ build ที่เขาไปเล่นกันกันนะครับ แล้วก็ build นี้ก็เป็น build ที่จะทำให้มีทั้ง Offensive Guard กับโฟกัสนะครับ โดยจะเล่น ได้ทั้งเล่นคนเดียวจะโซโล่มอนก็ได้ หรือว่าจะเล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับ แล้วก็สำหรับ build นี้เนี่ยก็คือเราสามารถใช้ build เดียวแล้วก็ไปจบทุกอย่างเลยนะครับ โดยไม่ต้องเปลี่ยนของมากมายจนกว่าจะ patch ใหม่มานะครับ เราไปดูที่อาวุธเลยกันดีกว่าครับ
สำหรับดาบใหญ่ที่เราใช้นะครับ เป็นดาบของ Scorn Magnamalo นะ Azure Blade Greatsword นะครับ โดยเหตุผลที่ผมใช้เนี่ย เพราะว่ามีสองสล็อต ด้วยกัน ซึ่งเป็นสล็อตสามรูกับสล็อตสองรูครับ มีค่าพลังโจมตีอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ นะครับ มีบาร์อยู่ที่ สามสิบหก นะครับ แล้วก็มีคมม่วงด้วยนะครับ แต่ว่าตีประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ ทีก็หมดแล้ว เพราะนั้นผม augment เพิ่มคมไป อ่าด้วย Curio นะ เป็นบวกอีกสิบนะครับ ทำให้เราใช้ได้อีกหลายทีพอสมควร ก็มี Attack บวกอีกมาอีกห้าหนึ่ง ห้านะครับ ซึ่งเป็น build ที่ผมรู้สึกว่าใช้สะดวกที่สุดนะครับ โดยชุดที่ใช้นะครับ ใช้ของลูนาการอนนะครับ หมวกลูนาการอน แล้วก็หมวกของ Arcfield Armor Bureau นะครับ ของบอสตัวสุดท้ายนะครับ เป็นชุดนะครับ และของ Barioth Brembase นะครับ แล้วก็ Scourge Belt นะครับ ซึ่งเป็นชุดของ Fiorene นั่นเอง แล้วก็ Igor Glaive X นะครับ ซึ่งเป็นชุดที่บวก Attack แล้วก็บวก Critical ก็ค่อนข้างใช้ได้เลยสำหรับชุดนี้นะครับ สำหรับ Talisman ที่ผมใช้นะครับ จะเป็น Talisman ที่มี Attack Boost สามนะครับ แล้วก็มีช่องหนึ่งช่องที่เป็นช่องสองอ่าสองรูขึ้นไปนะครับ แล้วก็ช่องรูหนึ่งธรรมดาครับ Talisman แบบนี้จะหายากสักนิดนึงนะครับ ก็ลองหาดูครับ ถ้าได้ก็ถือว่าดี ถ้าไม่ได้ก็ skill Attack Boost ก็จะไม่เต็มก็จะไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า damage ก็ยังแรงอยู่ดีนะครับ แค่เสีย damage ไปนิดๆหน่อยๆนะครับ ส่วนของ skill กันบ้างดีกว่านะครับ โดย skill เนี่ยในการเล่นดาบใหญ่เนี่ยเราจะต้องเลือกอยู่สอง skill ก็คือโฟกัสกับ Offensive Guard ที่เราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ แต่เพราะการมาถึงของอ่า Curio Augment นะครับทำให้เราสามารถใส่ทั้งสอง skill เข้าไปได้เลยนะครับ โดย skill ที่ผมใช้ทั้งหมดก็จะมี โดย skill พวก Attack Boost Critical Eye Critical Boost แล้วก็ Business Exploit นี้เป็น skill ที่จำเป็นอยู่แล้วสำหรับสายดาบใหญ่นะครับ เพื่อให้เรามีคีย์เต็มได้ แล้วก็มี damage boost จาก Critical เพิ่มมากขึ้นทำให้เราสามารถทำ damage ได้สูงสุดนะครับ เพราะว่าดาบใหญ่ไม่ได้ตีบ่อยนะครับ การที่ติด Critical ได้แน่นอนในครั้งเดียวนี่เป็นสิ่งจำเป็นมากนะครับ ส่วน skill Focus เนี่ยจะทำให้เราสามารถชาร์จดาบได้เร็วขึ้นนะครับทำให้เราทำ damage ได้ต่อเนื่องมากขึ้น แล้วก็ ทำ damage ได้บางทีทันช่วงที่มอนล้มอยู่ทำได้ สอง ครั้งหรือมากกว่า สอง ครั้งขึ้นไปนะครับ อะไรประมาณนี้ ส่วน Offensive Guard เนี่ยเวลาเราใช้ Strong Arm Stance เนี่ยเราจะสามารถ สามารถเคาน์เตอร์กลับไปได้แล้ว damage ของ Strong Arm Stance มันแรงกว่า True Charge Slash นะครับ เพราะนั้นใช้กันบ่อยๆแหละ ส่วน Stun Resistance เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นมากนะครับในกรณีนี้ เพราะว่า Stun Resistance เนี่ยในกรณีที่ไม่มี Stun Resistance เนี่ยเราใช้ท่า Strong Arm Stance เราก็ยังมีสิทธิ์ติด stun จากการโจมตีหลายๆที่ของ monster ได้อยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นการมีไว้ก็ดีกว่านะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับ Thunder Bite นะครับ ที่เวลาเราโดน Thunder Bite นี่เราจะทำให้เราติด stun ง่ายขึ้นนะครับ และอีก skill หนึ่งก็คือ Speed Sharpening นะครับ อันนี้มันติดมากับสร้อยอยู่ สอง อยู่แล้วครับ การใส่เพิ่มไปอีกหนึ่งแล้วมาใช้แค่สล็อตเดียวในการใส่ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับสำหรับ skill นี้ทำให้เวลาใช้หินลับมีดก็คือใช้แค่ครั้งเดียวก็ทำให้ลดเวลาในการลับหินไปได้เยอะเหมือนกันนะครับ สามารถลับมีดในขณะสู้กับมอนได้เลยนะครับ มากันที่ skill Wirebug Whisperer นะครับ จะทำให้เราสามารถ regen อ่า cooldown ของ Wirebug ได้เร็วขึ้นนะครับ และเป็น skill สำคัญเพราะก็ดาบใหญ่ใช้ Strong Arm Stance จริงๆ มันสำคัญกับเกือบทุกอาวุธนะครับ เพราะว่าเกมนี้นี่การใช้ skill เป็นที่สำคัญในการสู้กับมอนมากนะครับ รวมทั้งเวลาเราล้มเนี่ยเราก็สามารถ อาจะใช้ Wirebug ดึงขึ้นมาได้เร็วขึ้น แล้วก็ไม่แล้วก็มี Wirebug ได้ใช้ตลอดนะครับ ซึ่งการมี สอง ตัวกับ สาม ตัวของ Wirebug ก็ทำให้สู้ง่ายกับสู้ยากต่างกันเยอะ เพราะนั้น skill นี้เป็น skill ที่จำเป็นมาก skill หนึ่งนะครับสำหรับ สำหรับ Quick Sheath นะครับจะทำให้เวลาเราใช้ท่า Power Sheath ของดาบใหญ่นะครับที่ใช้ Wirebug หนึ่งอันเนี่ย ทำสามารถจบแอนิเมชันได้เร็วขึ้นนะครับนิดนึงนะครับทำให้เราสามารถจะไปทำอะไรต่อจากนั้นก็ทำให้สะดวกสบายขึ้นครับ ส่วน skill ที่เหลือเป็น skill ที่ Resettlement เนี่ยเวลาเราเลือดแดงเราจะโจมตีแรงขึ้นนะครับ ซึ่งมีประโยชน์มากเวลาสู้กับ Affected Monster นะครับ เพราะว่ามันตีเราแรงมากและเราต้องการพลังโจมตีในการดูดเลือดกลับคืนมา การเพิ่มพลังโจมตีนิดๆหน่อยๆก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันครับ อีก skill หนึ่งก็คือ Maximum Might นะครับ Maximum Might เนี่ยจะบวกค่า Affinity หรือค่า Critical เนี่ยอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อค่า Stamina เราเต็มนะครับ โดยจะมีผล หลังจากผ่านไปประมาณ สี่ วิแล้วก็จะอยู่ตลอดจนกระทั่งเรา stamina ลดก็จะมีผลต่อไปอีก หนึ่ง วินะครับ ก็ช่วยทำให้เรามี Critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์พอดีเมื่อรวมกับ Weakness Exploit แล้วก็ Critical Eye นะครับ แล้วสำหรับ Fire Resistance นี้ผมใส่มาเพราะว่าช่องมันเหลือและบวกกับว่าชุดเซตนี้เนี่ย ค่า status ในการกันธาตุเนี่ยของธาตุไฟมันน้อยกว่าธาตุอื่นเยอะนะครับ ส่วน skill Flint Free เนี่ยก็คือ skill ที่ เวลาโดนผู้เล่นอื่นโจมตีมาข้างหลังหรืออะไรเงี้ยเราจะติดชะงักก็คือจะช่วยทำให้เราเล่น multiplayer ได้สบายใจขึ้นนะครับ Spirit Burst Call นี่เป็น skill หนึ่งที่สำคัญมากนะครับ เป็น skill ที่ god มากคือสามารถมี Spirit Burst คือเราเราสู้ไปเรื่อยๆเนี่ยอยู่ดีๆก็มี Spirit Burst มามาเติมพลังให้ จนเลือดเราเกือบเต็มหลอดนะครับ แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับ Wall Runner Boost นะครับ ก็คือเป็น skill ที่เวลาเราไต่กำแพงเนี่ย Wild Buck จะ cooldown เร็วขึ้นนะครับ ก็เป็น skill ที่ดีแหละครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ในการต่อสู้เท่าไหร่ มันแค่ติดมาตอนทำ Curio Augment นะครับ ในส่วนของการทำ Curio Augment เนี่ย แล้วแต่คนมันก็จะได้ไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราเอาอันที่เราพอใจอย่างเช่น เราได้ skill มา skill หนึ่งที่เป็น skill อย่างเช่น สมมติผมได้ Ki Boost มาในการ craft รอบหนึ่งมา ก็คืออันนั้นคือเป็นที่น่าพอใจนะครับ ถึงจะไม่ได้ stat อย่างอื่นเลย ถึงจะไม่ได้ช่องอะไรเพิ่มเลยก็คือพอใช้ได้แล้วนะครับ ก็คือเราจะใช้อย่างนั้นทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆ จนสามารถ craft ใส่ skill ได้ครบทุกช่องนะครับ ซึ่งการใส่เพชรก็คือใส่เพชรสิ่งที่เราขาดนะครับ แล้วก็ให้พอดีกับช่องนะ สำหรับสไตล์การเล่นของ build นี้ก็เหมือนเล่นกับดาบใหญ่ทั่วไปนะครับ เราสามารถเล่นได้ทั้งที่ใช้ Barrel Bomb นะครับ ในการให้มัน trigger Strong Arm Stance นะครับ หรือไม่ก็ ใช้เล่นแบบปกติเลยคือชาร์จตีเข้าไปอย่างง่ายๆเลยก็ได้ครับ เราใช้ Strong Arm Stance แค่ตอนที่จำเป็นจริงๆ เท่านั้นตอนที่มอนโจมตีมานะครับ แล้วก็ ถ้าอยากใครถ้าใครสามารถ craft Guard Up ได้เนี่ยจะทำให้เราสามารถใช้ Strong Arm Stance เนี่ยในการเคาน์เตอร์ ท่าใหญ่ๆ อย่างเช่นท่าเลเซอร์ของมอนได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบิวนี้ใครมีคำถามเพิ่มเติมสามารถถามได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังช่องก้องโอโหมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็สำหรับการต่อสู้กับเกตตัวนี้นะครับเวลอัปเดตเวลประมาณ แปดสิบเจ็ดมั้งครับที่ผมสู้อยู่ก็ จะปล่อยให้ดูจนจบไปเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังมาถึงตรงนี้นะครับ อ่าอย่าลืมติดตามช่องก้องโอโหนะครับ กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ 決まりだ。もらうぜ。